สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ รีวิวสวยสวยอีกคัน นะครับ อันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ Honda Civic นะโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉม เอฟ บี นะครับผลิตปีประมาณ สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า โดยประมาณเนี่ยนะครับ นี่คือ Honda นี่ตัวนี้ก็รถหลายปีแล้ว ของเดิมนะครับ อ่าเป็นภายในนี่จะเป็นสีครีมมีการทำหนังนะคะ อันนี้เป็นหนังเทียมข้างในมานะครับ เรามาปรับใหม่ทำเป็นชุดสวม สวมแล้วนะฮะเป็นอย่างนี้นี่สีแดงมะเหมี่ยวนะครับ แดงมะเหมี่ยวมันจะเข้มกว่าไวน์แดงนิดนึง นี่คืองานชุดสวมของทางร้านตัดใหม่ตรงรุ่นดูนะครับ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ งานสวมนะ แต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นของ เอฟ บี นะครับ สวมทับของเดิมของเดิมก็เป็นหนังของเดิมที่มันหมดอายุไปแล้ว เราก็สามารถสวมทับลงไปได้เลย ตัดใหม่นะครับนะตัดใหม่สวมข้างหน้า แล้วก็มาดูข้างหลัง นี่เป็นอย่างนี้นะข้างหลังเรานะครับทำกระเป๋าสองข้างนะฮะนี่คือหลังสุดนะครับ เป็นอย่างนี้ หนังที่เราใช้เป็นยังไงนะครับ นี่ หนังที่เราใช้เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือหนังเทียมนะฮะที่เราใช้เป็นหนังเทียมเกรด A นะครับเกรด A คือยังไงนะครับ ก็คืออคุณภาพของพลาสติกที่ใช้หนังที่มารีดเนี่ยนะครับจะเป็น เม็ดพลาสติกเกรด A ไม่ใช่เม็ดพลาสติกรีไซเคิลนะครับ หนา หนึ่ง มิลเต็มหรือตัวนี้ หนึ่ง มิลเต็มนะครับ ประกบฟองน้ำห้ามิลนี่ประกบฟองน้ำห้ามิล แล้วด้านหลังนี่มีผ้าทีคอร์ดนะครับพลิกมาดูนะครับผ้าทีคอร์ดนี่อย่างนี้ที่เป็นตะข่ายตะข่าย ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรรับแรงซับรับแรงซับนะครับ แรงซับคืออะไร อย่างนี้ครับ ถ้าท่านเคยใช้รถอยู่นะฮะที่มีปัญหาเรื่องการปีแตกตามรอยอย่างนี้บ้าง ข้างหลังเป็นรอยตามนี้บ้าง แล้วก็ปีแยกออกมานะครับ ข้างๆบ้าง อย่างนี้นะครับเขาส่วนมากนะเขาจะไม่ใส่ตัว ทีคอร์ด เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับเหมือนอย่างของทางร้านเรานะครับ เราไม่ประหยัดต้นทุนตรงนั้น เราทำงานให้มีคุณภาพให้คุ้มกับเงินที่ท่านเสีย หน้าสัมผัสนี่จะเป็นฟองน้ำห้ามิลและลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมด สาม ชั้น นี่คือข้อดี เราเลยกล้ารับประกันการปีกแตกให้ถึง สาม ปี ด้วยเหตุผล ได้ที่เย็บดีนะฮะ หนังที่เราใช้ตัวหนา มีฟองน้ำ มีผ้าซับในรอง คือเขาเรียกผ้าทีคอร์ดทำวิธีการลามิเนต ลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อน ฉะนั้นทนทนนะครับ สบายใจได้ คุ้มค่าเงินของท่านแน่นอนนะครับ นี่คืองาน จริงๆที่เสร็จแล้วอยู่ในรถนะครับอ่านี่นี่ผมให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยอ่านี่อย่างนี้ผ้าทีคอร์ดนี่งานจริงๆนะฮะที่เราเย็บมานะครับแล้วก็ความหนาของหนังตรงนี้จริงๆนะครับไม่ใช่เฮ้ยเราใครก็พูดได้อ๋อของเราตัวหนึ่งมิลของเรา ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยนะครับแต่ให้งานลูกค้าไปแค่บางพิ้วๆ ศูนย์จุดหก มิลอย่างนี้เราจะไม่ทำนะครับนี่คืองานของทางร้านนะครับออกแบบดูนะครับตั้งแต่หัวหมอนพื้นไล่ไปเลยไม่มีการตัดแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับนะเท้าแขนก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเท้าแขนก็คืออย่างนี้เห็นไหมครับนะตอนนี้เราก็เจาะยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็สามารถปิดปึ๊บลงไป นะครับ นะ งานของทางร้านเราเนี่ยนะครับเรารับประกันปีกแตกให้การเย็บให้สามปีแล้วก็ ท่านจะลดในสภาพไหนก็แล้วแต่นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยมาเลือกสีสามชั่วโมงรอรับได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงก็ใส่เลยก็แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับคุ้มค่าเงินนะไม่เสียเวลาร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานผมที่จอดรถสะดวกสบายนะครับเราถ่ายให้ดูสามร้อยหกสิบองศากันเลยนะครับนี่ นี่นะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับนี่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดคาเก้าเก้านะครับ ซี เอ อาร์ และเก้าเก้านะครับก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ